สวัสดีครับ ถ้ามาตรวจเชิญนั่งเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมรบกวนให้นำบัตรประชาชนมาใส่ในเครื่องอ่านบัตรที่อยู่บนหัวของผม เพื่อเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนนะครับ ฮึบ เชิญครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปรบกวนตรวจสอบข้อมูลบัตรบนหน้าจอนะครับ หากข้อมูลถูกต้องให้กดปุ่มสีเขียวได้เลยครับ เลือกอาการบนหน้าจอผมนะครับสำหรับกรณีที่มีอาการรุนแรงฉุกเฉิน ให้เลือกตัวเลือกสีแดง และสำหรับอาการป่วยทั่วไป ให้เลือกตัวเลือกสีขาวนะครับ ท่านมีอาการรุนแรงฉุกเฉิน ดังที่ปรากฏบนหน้าจอหรือไม่ครับ ถ้าหากมีโปรดเลือกและพยาบาลจะรีบมาพบท่านทันทีครับ ลำดับถัดไปให้ท่านเลือกอาการทั่วไปนะครับ วันนี้ท่านมีอาการอะไรมาบ้างครับ อาการที่ท่านเลือกมีดังนี้นะครับ หากข้อมูลถูกต้องให้กดปุ่มสีเขียวได้เลยครับ ผมขอสอบถามอาการไอนะครับ ลักษณะของอาการเป็นอย่างไรบ้างครับ ความรุนแรงอยู่ในระดับใดครับ ระยะเวลาที่มีอาการเป็นอย่างไรครับ มีอะไรบ้างครับที่ทำให้เกิดอาการมากขึ้นครับ มีอะไรบ้างครับที่ทำให้อาการทุเลาลงครับ มีอาการอย่างอื่นที่เกิดร่วมด้วยไหมครับ กรุณาระบุส่วนสูงและน้ำหนักผ่านหน้าจอผมหน่อยครับ ลำดับต่อไปผมจะขอวัดความดันและค่าอื่นๆเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ท่านผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งผมจะแนะนำให้เองครับ ขั้นแรกจะเริ่มจากการวัดความดันด้วยอุปกรณ์หมายเลข 1ก่อนนะครับ ให้ท่านหยิบผ้าพันรัดต้นแขนมาสอดเข้าที่แขนขวา หงายแขนขึ้น พร้อมให้สายยางสีเทาทับอยู่บนข้อพับนะครับ จากนั้นเลื่อนผ้าขึ้นไปให้ห่างจากข้อศอกประมาณ 2 นิ้ว แล้วรัดผ้าให้แน่นครับ เมื่อพร้อมแล้วให้กดปุ่มสตาร์ทปุ่มใหญ่ๆที่เครื่องวัดความดัน เพื่อเริ่มวัดค่าได้เลยครับ ระหว่างที่กำลังวัดความดันอยู่ เรามาเริ่มขั้นตอนที่ 2 กันต่อเลยนะคะ โดยจะเป็นการวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ให้หยิบอุปกรณ์หมายเลข 2 ขึ้นมา แล้วกดเปิดเครื่องที่ปุ่มวงกลมด้านล่างเพื่อเปิดเครื่องครับ จะปรากฏหน้าจอสีเขียว จากนั้นให้ถือปลายเครื่องไปจ่อที่หน้าผากไว้ แล้วกดปุ่มสตาร์ทที่อยู่ด้านบนหนึ่งครั้ง ให้ถือนิ่งๆไว้สักครู่ จนได้ยินเสียง ปิ๊บ นะครับ จากนั้นค่อยวางเครื่องลง เก็บไว้ที่เดิมครับ ขั้นที่ 3 เริ่มวัดออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับ ให้หยิบอุปกรณ์หมายเลข 3 ขึ้นมา หนีบไว้ที่นิ้วชี้ข้างขวา จากนั้นให้เริ่มกดปุ่มวงกลมสีขาวบนอุปกรณ์ได้เลยครับ จากนั้นให้รอสักครู่จนกว่าผมจะบอกนะครับ เสร็จแล้วครับ ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมได้เลยครับ จากนั้นกดปุ่มสีเขียวบนหน้าจอผม เพื่อดำเนินรายการถัดไปครับ สุดท้ายนี้ทางโรงพยาบาลศิริราชจะขออนุญาตนำข้อมูลของท่านในครั้งนี้ ไปใช้ในการวิจัยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ข้อมูลอาการของท่านถูกส่งไปให้คุณหมอเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนไปหาคุณหมอ อย่าลืมดึงบัตรประชาชนกลับไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ